การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Nice ซี เอ็น เอ็กซ์ นะ
ถูกต้องรอบนี้เขากลับมาเขาบอกว่ามีเรื่องอยากคุยกับเราเยอะเลย
โอเค จริงครับ
อ่า
เพราะเขาอยากจะเผาคุณโดยเฉพาะ
เผาผมทำไมผมยังไม่ตายนะครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ้าวยังไม่ใกล้ตายเหรอครับ
โอ้ย
ยังเลยครับยังไม่ถึงวาระครับ
ครับผม
ยังไงเอ็งจะเผาพี่ยังไงวะเฮ้ยเฮ้ย
โอเคสวัสดีอีกรอบครับผมไนท์ซีเอ็กนะครับก็จริง
ครับผม
ๆ แล้วที่ผ่านมามีเรื่องราวเยอะเพราะ
ครับ
โอ้โหเหรอ
ว่ามันมีโควิดมีอะไรเยอะไงเราไม่เจอกันตั้งกี่ปีแล้ว
เออไหน ใช่ไหนจะเสียเงินไปห้าล้านไหนจะอะไรอีกฮะ
อุ้ยอันนี้รู้ <laughs> รู้
เรื่องนี้
เอาก่อนเลยอ่ะเอาก่อนเลยอ่ะ
เรื่องนี้ต้องพูดเลยห้าล้านนี่เสียไปเสียไปเพราะอะไร
คริปโตไงพี่เล่นเล่นเทรดตอนนั้นนะ
เอาเงินคือลงไปหมดเลยเหรอ
ก็ตอนนั้นคือช่วงโควิดใช่ไหมแล้วเราแบบไม่มีรายได้เราก็เลยอยากหาการลงทุนอะไรเงี้ยทำเป็นเซียนไงช่วงนั้นแบบศึกษาการลงทุนก็เลยแบบอุ้ย
อืม แต่ตอนแรกนายตอนแรกนายได้อยู่นะ
เพราะไหนจริงจังมาก อืม
ใช่ก็ลงไปลงไปหลักหมื่นครับพี่
แล้วได้มาตอนแรก
ได้มาห้าล้านใช่
อ๋อแต่อ่าเท่ากับว่าห้าล้านที่เสียไปมันคือเสียกำไร
กำไร กำไรกำไรแต่มันเสียดายเพราะว่าเราคิดไปเยอะแล้วแบบโอ้โหจะทำอะไรเงี้ย
อ่า
ห้าล้านนี่เราทำสตูดิโอได้ทำ
เยอะไปหมด
ได้ได้เพลงเป็นสิบสิบเพลงที่อยากจะทำ
ได้เลยบ้านเลย จริง
เอ็ม วี สวยๆเลยอ่ะ
จริงตอนแรกคิดไปหมดแล้วก็ทีเนี้ยก็เราไม่รู้ไงด้วยด้วยความแบบว่าถ้าพูดจริงๆก็คือรู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
อืม
หรือว่าแบบว่าชะล่าใจของเราเราไม่ได้อยู่ในวงการนี้ไง
ครับ
เพราะจริงๆการที่เข้าไปคนส่วนใหญ่เข้าไปก็คือเงินล้วนๆใช่แล้วก็แบบชะล่าใจก็เลยแบบถอนออกมาแล้วนะรอบนึง
ครับ อืม
แล้วก็นั่งคิดว่าเอ้ย ขนาด ลงทุนเท่านี้ยังได้ขนาดนี้
ลองลงหมดเลยวะ
ถ้าทิ้งไว้อีกหน่อยมันจะขนาดไหน
สู้กับมันอีกหน่อยนึง
เอาวะอะไรเงี้ย
ปรากฏว่า
แห้ง
หมดเลย
<laughs> หมดเลย
จาก จาก ห้าล้านเหลืออยู่สองพัน
ใช่เลยสองพัน
แล้วแล้วตอนนี้ทำไงก็วางทิ้งวางไว้เลย
ทิ้งไปเลยครับแล้วก็ก็
ไม่คิดไม่คิดเลย
ก็คือไม่คิดแล้วก็ทำงานใหม่หาอะไรใหม่
อ่ะก็ไม่เป็นไรเรื่องมันแล้วไปแล้ว
แล้วมัน
ผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว
แต่ตอนนี้ไหนอะพี่เชื่อว่าเดี๋ยวเงินเดี๋ยวหากลับมาได้แป๊บเดียวเก่งอยู่แล้ว
ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นแล้วเพราะเขาเป็นสายมู
อ่า
ดีถูกต้อง
ไปมูที่ไหนอะไรยังไงเล่าสิลูก
หลายที่มากคือตอนแรกอะเราด้วยความที่แบบโควิดมาหรืออะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าศิลปินอะอย่างผมอย่างซีดีอย่างอะไรเงี้ยศึกษาแบบพวกเมืองนอกเยอะและเรื่องพวกนี้จะค่อนข้างที่จะไกลช่วงหนึ่ง
ครับ อาจจะเรื่องมูจะห่างไกลเลย
อืม อ่าอ่า
ใช่แต่
แล้วนี่เขาจะ
อ่า
ว่าจริงๆแล้วไปบนมาเยอะมากแล้วไม่เคยไปแก้รู้ปะ
หรอ มันแล้วมันเกิดเรื่องอะไรกับตัวไหม
เขามาเอาคืน
เอาคือยังไงอะ
คือตอนนั้นน่ะเหมือนกับ มีหมอดูอะไรเงี้ยที่เขาดูให้คนในวงการบันเทิงเนี่ยแหละเราบังเอิญไปกองกองถ่ายกองนึงอะไรเงี้
อืม
อืม
ยอยู่ดีเขาก็ทักขึ้นมาแบบว่าเอ้ยหนูอะไรเงี้ยแบบลองเปิดเขาดังด้วยนะคนเนี้ย
อืม
เปิดลองเปิดไพ่ไหมก็เปิดเปิดเปิดก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นไพ่ไพ่ป๊อกเฉยๆอ่ะไม่ใช่ไพ่ทาโร่อะไรด้วย
อืม
อ่ะเปิดไพ่ตัวเลขที่เราเล่นกันทั่วไปเนี่ย
เออไพ่เฉยๆอ่ะ
อืม
อืม
เปิดมาปุ๊บ
เจ้าไหม
ไม่ไม่ใช่ ไป
ขอโทษต่อ
เปิด
ไป
เลย
มาเข้าเก้าครับ
ไปหาเงินซะแล้ว ก็คือดีดีหมดเลยครับดีดีทั้งสามด้านได้ตัวเอเอ็ดเอ็ดหมดเลยจนจนมีไพ่ใบหนึ่งแบบขึ้นมาแล้วแบบเหมือนกับเป็นการทวงของคืนอะไรเงี้ยตอนแรกเขาก็นึกว่าเราให้ใครยืมอะไรไปหรือเปล่าอะไร
ยังไง
อืม
เงี้ยก็ไม่สนใจอะไรพี่แต่เผอิญมันมีคนอย่างเงี้ยทักเงี้ยสามสี่ที่ไงเพราะเราเดินเราเดินสายทำบุญช่วงนั้นเป็นอะไรไม่รู้คิดอยากจะทำบุญเพราะชีวิตแบบว่าตะหลังเสียเงินอ่ะ
อืม อืม
มันชีวิตแบบว่าอุ้ยพี่มันทุกอย่างทุกทางอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนมันเฟลไปหมด
มันดาวลงอ่ะเออ
ป่วยด้วยอะไรด้วยแบบว่างงไปหมดงานไม่มีเสียงก็หายจะร้องเพลงก็มีอะไรติดติดขัดขัดไปหมด
ครับ
ทำแบรนด์สดก็มือกองป่วยคนนี้เนี่ย
อืม
ก็เลยแบบลองไปไปหลายที่ครับคำชะโนดไปทุกที่อ่ะ
อืม
แล้วระหว่างทางที่ เจอเนี่ยเขาก็ทักหมดเลยจนเรานึกได้ว่าอ๋อเราเคยไปบนแล้วเราไม่เคยแก้สักที่เลยด้วยด้วยความที่เราคิดว่าเราอาจจะได้มาด้วยฝีมือสมมุติผมบนไว้ห้าปีที่แล้วอ่ะขอให้เพลงหลอกร้อยล้าน
อืม
แล้วมันเพิ่งมาสามปีผ่านไปมันเพิ่งร้อยล้านไง
อืม
อ๋อ
เขามาเอาคืนในลักษณะไหน
คือไม่ใช่อุบัติเหตุหรืออะไรนะ
เออ
การตัดสินใจ เคยได้ยินคำนี้แบบแบบว่าเหมือนจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรตอนแรกผมไม่เชื่อแต่มันก็ผมลองกลับมาย้อนดูตัวเอง
อืม ครับ
แบบอาจจะแบบทำให้เราซึมลงอาจจะเป็นซึมเศร้าอาจจะคิดไม่ดีกับตัวเองอาจจะแบบบางทีเราอาจจะเจอโอกาสที่ดีถ้าเราขับรถเลี้ยวซ้ายใช่ไหมแต่นี่เราดันเลี้ยวขวาไปอีกทางหนึ่งชีวิตเราก็เปลี่ยนแต่การตัดสินใจบางทีแบบอุ้ยจะทำตัวเนี้ยไม่ทำไม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าทำอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม อืม
มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ติดขัดแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดอยู่บ่อย
ใช่ ใช่ แล้วผิดพลาดทุกครั้งครับไม่ใช่ไม่บ่อยมัน
อืม
ๆอืม
ผิดทุกครั้งเลย
แล้วตอนเนี้ยไปแก้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้แก้หมดแล้วดีหมดเลยตอนนี้กลับมาดีหมดเลยเพราะว่าแบบจริงๆพื้นดวงหรืออะไรเงี้ยเขาเขาทักหลายที่ว่า
อืม
เป็นคนที่แบบตอนเด็กอะแม่พาทำบุญไง
ครับ
แม่พาทำบุญแล้วก็แบบได้ใส่บาตรทำบุญตักบาตรแต่พอมาย้ายมาอยู่กรุงเทพได้ไม่ได้ค่อยได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี